ไฟนะครับอุ้ยยึดไหมเฮ้ย มันเอาคอมกูพังไงแล้วเฮ้ยน้อง โอ้โห คอมกูจะพังแล้วเนี่ย เอ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องผม BETADINE Channel เช่นเคยนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Story City นะครับ วันนี้ผมก็มาแบบเป็นงานทางการชิปหายยึดแม่แบบโคตรเจงงานครับ จริงจังซีเรียสมากนะครับ ผู้เล่นใหม่เกิดมาเราก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับผมระบบของประเทศนี้บอกเลยว่าอัพมาทุกวันครับ ล่าสุดที่ผมเห็นนี่ก็นี่เข้าเกมมายึดแม่ไม่ได้อาบน้ำนะครับตัวเหม็นเปรี้ยวนะครับอย่าลืมไปอาบน้ำนะครับ โอเคครับเราเข้ามานะครับ อย่างแรกนะเราเป็นเด็กใหม่เนาะ เราก็ต้องมาที่ item code ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สามารถพิมพ์ทับ item code ได้นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ STORY นะครับ STORY นะครับผม นะเดี๋ยวเขาจะได้บัตรกระชับปอง1ลูกเห็นไหม เราจะรับกระชับปอง1ลูกนะครับ กระชับปอง1ลูกเนี่ยทำยังไงอะ เราก็คือพิมพ์ตามแบบที่เขากำหนดเอาไว้นะมึงก็พิมพ์ตามเข้าไปนะครับ เราจะได้กระชับปอง1ลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดเด็กใหม่ผมก็จะเปิดกระชับปองเลยนะครับ กด inventory นะครับ กด Y ไปมาที่ inventory ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่บัตรกระชับปองเฮ้ย อ๋อทับเปิดกาชานะครับทับเปิดกาชานะครับผม อ้าวเฮียละกาชาปอง ไม่ใช่ชิบหายละแล้วเมื่อกี้กูได้อะไรมาอ๋อทุกคนนี่ผมรู้แล้วอันเนี้ย ว่าตรงเนี้ยจะเป็นที่เปิดกาชาปองใช่ก็คือผมได้บัตรกาชาปองมาเห็นไหมตรงเนี้ยบัตรกาชาปองเห็นปะผมก็จะกด N ปุ๊บนี่อันนี้เราสามารถเปิดกาชาได้ตรงนี้นะแล้วได้บัตรใช่เราก็จะมากดตรงนี้นะครับกด N เพื่อเปิดกาชาปองนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ กาชาปองรถครับน้องเฮีย ยัดแคปเนาะ อุ้ยน้อง Story Block ใน Story Block นะครับผมได้รถ Green Dale 1คันนะครับรถ Green Dale 1คัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิกเลยแล้วกันนะครับ กด H นะครับผมนี่ครับ Green Dale นี่นะครับแต่เมื่อกี้ผมมีอิฟนัทเพราะว่าแอดมินให้เสกให้ผมเอามาลองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จะไม่มีนะครับโอเคนะโอเคผมจะกด Engine นะครับ Start เครื่องไปปั๊บปั๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ไปอยู่ในที่จุดอาบน้ำและนอนนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วแม่งรำคาญตามากเลยนะครับก็คือว่ามึงดูดิซ้ายมือบนกูเนี่ยคุณไม่ได้อาบน้ำนะคุณตัวเหม็นนะน้องตัวเหม็นเนาะเราก็ต้องไปอาบน้ำนะครับ เข้ามานะครับในนี้เลยนะครับเราก็ตัวเองตรงนี้เพื่อนอนนะครับนี่ เราก็จะนอนนะ คูเปอร์นะครับผมกำลังนอนหลับพักผ่อนนะครับก็คือตอนนี้ผมกำลังหลับอยู่นะเวลาอาจจะผ่านไปเร็วหน่อยนะครับ ก็มั้งนะครับ เราก็จะนอนนะครับเฮ้ยหลอดบาร์ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะเขาจะถ่ายแชะหนึ่งกลุ่มนะครับ คุณได้นอนหลับพักผ่อนร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นที่สำหรับอาบน้ำนะครับเราก็อย่าแอบดูเพื่อนอาบนะมันไม่ดีนะครับ ผมมาจะอาบตรงนี้นะผมเอาเว้ยเว้ยน้อง ก็สายตูดไปครับสายตูดครับโยกไปน้องโยกไปน้องโยกไปน้อง ประมาณนี้โยกไปน้องโยกเอ้ยนี่เนี่ยก็ได้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าทุกคนต้องไปอาบน้ำนะครับไม่งั้นถ้าไม่อาบเนี่ยมึงก็จะเน่านะครับไม่แล้วทำไมตัวเกมกูเป็นเหี้ยอะไรกูกระโดดไม่ได้เนี่ยไอสัตว์แล้วมันกระโดดไม่ได้ว่าเป็นไรวะ เหี้ย เหี้ยละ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 เฮ้ยเฮ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลของประเทศนะครับผม โอเคผมก็จะตัดจอดรถแบบเป็นระเบียบนะครับอันนี้เขามีอู่รถนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นอู่รถทั่วไปครับของแบบ ผู้เล่นนะครับสามารถมาจอดรถตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมจะจอดแบบให้เป็นที่เป็นทางนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ตัวเกมกูเป็นเหี้ยอะไรกูกระโดดไม่ได้ไม่ใช่ตัวเกมนี่ปุ่มกูนะเป็นเหี้ยอะไรโอเคครับตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นโรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมี น้องบัวนะครับ2โตนะครับที่เราสามารถ ต่อยได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่พวกมึงนั่นถ้าอยากต่อยนะ เราจะเข้าไปดูภายในโรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟนี่แต่ง map ค่อนข้างดีแบบโอ้ยทำมาเล่นไปสวยนะครับนี่ และ อะไรกูเป็นไร คอมกูเป็นเหี้ยอะไรกันน่ะ เอ้ยเราสามารถนอนตรงนี้ได้นะครับกด N แต่ว่าผมเนี่ยเลือดเยอะกว่า100ก็คือผมไม่แหลมอ่ะคือผมไปแหลมนอนไม่ได้นะก็คือว่าผมต้องเลือดน้อยกว่านั่นนะครับอันนี้คือรับเงินของแพทย์นะเราสามารถกด N ได้ก็คือว่าระบบเงินเดือนนะครับน้อง ถ้าไม่เล่นไป ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอเคครับวันนี้เราก็มาถึงในจุด เดี๋ยว กูสองรอบแล้วสองรอบแล้วไอสัตว์ก็คือว่าผมชอบสับสนว่าตำรวจของทุกประเทศมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วกูก็มาสองรอบแล้วครับไอสัตว์หลงทุกรอบเลยรู้เป็นเหี้ยอะไรโอเคครับนี่เราก็อยู่ในที่โรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Story นะครับเราก็สามารถมาตรงนี้ได้โรงพยาบาลบ้านพ่อมึงอ่ะ สอนอนะครับขอโทษด้วยนะผมจำผิดเนาะ เราสามารถกดเห็นตรงนี้ได้นะครับเข้าไปวืบนี่เราก็จะไปแหลมเกิดตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราสามารถแหลมมาเกิดได้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นที่ส่งเข้าคุกนะกด N เป็นคีย์ลัดนะ ถ้าเป็นแบบของเซิร์ฟอื่นจะเป็นทับ AR นะครับเซิร์ฟนี้คีย์ลัดให้เลยนะครับ ก็คือง่ายๆครับ easy ครับ ตรงนี้จะเป็นที่พักของตำรวจนะครับ ก็คือมีตู้เซฟแล้วเขาก็จะมาแบบพอมึงออกเวรแล้วก็จับเสื้อมาใส่นี่ผ้าไม่เอาไปซักกองเอาไว้ทำไม ทำไปเพื่ออะไรไม่เข้าใจกูเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับผมแล้วยังคงเดิมครับแบบนี้สวยเช่นเคยสำหรับผมเข้ามาอีกรอบก็ถูกชะตานะครับ เป็น love หลายๆครับน้อง โอเคครับวันนี้เราก็อยู่ในจุดของ เปิด story แล้วนะครับในผมเมื่อกี้ผมช่วยแอดมินถ่ายรูปและแอดมินเมินผมนะครับไม่เป็นไรครับ เก่าแล้วนะครับเข้าใจอยู่เอ้า รอบนี้กูกดกระโดดได้แล้วน้อง อะไรเป็นอะไรอ่ะนะครับเราก็เดี๋ยวผมจะไปดูวิธีการเปิด story นะ สมมติว่าใครต้องการที่จะเปิด story นะเพื่อนๆสามารถพิมพ์ทับ GPS นะครับผมทับ GPS แล้วก็ไปที่สถานที่ทั่วไปแล้วก็เลือกไปที่เปิด story นะครับน้องตรงเอาอันนี้ผมเข้าไปแล้วในวง คุณสามารถกด N เพื่อเปิด story ฝ่ายตรงข้ามเมื่อเขาตอบรับสามารถเป็น story กับฝ่ายตรงข้ามได้นะครับกด N ไปปุ๊บ โปรดใส่ ID หรือหัวแก๊งในคนจะเปิด story นะครับแล้วผมจะใส่ ID หนึ่ง ผมเป็นประชาชนนะครับก็คือเอาง่ายว่าเราสามารถเปิด story กันได้แบบจะเป็นระบบนับแต้มนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อุ้ยเอาเฮ้ยแล้วมีหนุ่มตายนะตรงนั้นนะครับไม่อาบน้ำกูบอกเลยอาบน้ำน้องไอ้ยี่บอกเลยอาบน้ำไม่อาบนะครับก็จะประมาณนี้ของผมก็ตัวหอมนะครับ สาวๆชอบนะครับคนตัวหอมเช่นผมนะครับ และก็ที่ผมจะมารีวิวในต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นนะครับแฟชั่นของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมขอ หาที่ที่มันมีแสงก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูระบบแฟชั่นนะอุ้ยเอา เอ๊ะ เนื้อแสงหน่อยอันนี้ย้อนแสงหน่อยตรงนี้ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบแฟชั่นของเซิร์ฟนี้แฟชั่นนี้สวยมากอย่างแรกนะครับดาบสายฟ้านะ นี่ครับดาบสายฟ้าน้องนี่น้องดาบสายฟ้า คือแบบสวยมากครับสวยมากแบบ โคตรดีอ่ะจริงผมจะลองใช้แบบท่าทางดูนะครับ นี่ไงผมไม่ได้ act นะ นี่ไงขอแชะหน่อยแล้วกัน ไอ้กูได้เป็นคนเท่น้อง จริงไอ้เหี้ย นี่คือดาบสายฟ้านะครับเราก็สามารถแบบเพื่อนๆก็สามารถถ่ายได้แต่ว่าปุ่มคลิกขวากูมันเป็นปุ่มกระโดดนะไอ้เหี้ย กดเลื่อนอะ ต้องตั้งปุ่มใหม่นะครับไอสัตว์ดูดิคลิกขวาแล้วกูกระโดดนะครับ แล้วถ้าเพื่อนต้องการเก็บนะเราก็สามารถ กดไปที่กระเป๋าแล้วก็ดาบสายฟ้ารอบนึงกดใช้นะครับผมก็จะทำการถอดดาบสายฟ้าออกไปนะครับ แล้วก็ชุดลูบูชุดลูบูผมก็จะใส่นะครับประมาณนี้ครับชุดลูบูนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่แล้วโอ้ยเอา มึงเอาไหมน้อง ประมาณนี้นะครับชุดลูบูสวยครับสวยมากหรือว่า คือถ้าเป็นใครสายแฟชั่นนี่ก็ไม่ธรรมดาต้องลองต่อไปเป็นดาวไฟนะครับอุ้ยยึดไหมเฮ้ย มันเอาคอมกูพังไงแล้วเฮ้ยน้อง โอ้โหคอมกูจะพังแล้วเนี่ย น้องอันนี้ประมาณนี้ชุด ดาบไฟครับน้องดาบไฟน้องไอ้เหี้ยคอมกูจะพังน้องไอ้เหี้ย อุ้ยสวยมากเลยสวยมากเลย ครับแล้วก็ถ้าใครต้องการจะถอดก็สามารถกดที่ดาบไฟรอบนึง ปึ๊บ ครับแล้วก็ไปที่คาตานะแดงนี่คือดาบคาตานะแดงของเรานะครับน้อง เราก็สามารถ ฟันได้นะครับ นี่มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์สวยแบบนี้ คู่ต่อสู้ที่แบบคอมกากๆนะครับหยอกเอ้ยผมไม่ได้บูลลี่ใครนะบอกก่อนนะ พูดกันตามแบบตามภาษาวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นขี้ยานะครับ ก็คือสมมติอาจจะใครเป็นคอมไม่แรงอะพูดแบบเดี๋ยวโดนดราม่าเนาะใครคอมไม่แรงอะเจอเอฟเฟกต์นี้ไปนะแล้วไม่ได้ลงลบเอฟเฟกต์อะไรนะครับ บอกกันนะเป็นวิธีการทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างชัดเจนนะครับจากเฟรม60เหลือ20อย่างเงี้ยครับเป็น step ของวัยรุ่นนะครับแต่ผมบอกนะไอคนที่ถือก็มีแหลกเหมือนกันนะ และกูถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่านั่นนะครับหมัด F มันไม่มีนะครับ นี่ครับไอ้เหี้ย นี่นะครับเราก็ทำการ ฆ่าไอ้หนุ่มบางตอนนี่ไปแล้วนะครับเราก็กดที่ดาบไฟแล้วเก็บนะครับ อยากรู้ว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันมีเหี้ยอะไรในตัวบ้านนะครับเราก็สามารถทับจกศพนะครับผมแล้วก็ ID ของเขา ID 0นะผมก็ใส่ ID 0ไป ได้จกศพของ ถีตีกระตาด <laughs> และกูอ่านอะไรของกูเนี่ย คุณไม่สามารถจกพวก MP5 หรือว่าดาบสมุไรอะไรที่มันแลได้นะผมรู้ว่าชุดลูบูถ้ามันจกได้นะโดนกูแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เสียดายครับไม่เป็นไร ผมจกผ้าห่อศพไม่ได้นะครับจกท่อนซุงนี่ ท่อนซุงผมจกได้นะครับก็คือว่าพวกอาวุธหนักๆเนี่ยคุณไม่สามารถจกได้นะ คุณสามารถจกได้ทั้งตัวเลยถ้ากระเป๋าคุณมันไม่เต็มนะครับ เนี่ยบัตรชาปองคุณจกไปได้นะถ้าเป็นพวกแนวแร่เนี่ยคุณจกได้เห็นไหมถ้าเป็นผ้าห่อศพคุณจกไม่ได้นะครับก็คือว่าเซิร์ฟนี้ระบบเยอะมากๆนะครับสายที่ว่า อยากลองเล่นระบบคนเป็นคนที่ชอบว่าเรื่องแบบแนวระบบเยอะเนี่ยมาที่เซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสาย donate เนี่ยเราสามารถกด Y นะครับแล้วก็ donate นะครับจะมีเรื่องของบัตรเปลี่ยนรหัสผ่าน VIP เข้าสู่กระเป๋าให้วุฒ donate อะไรบัตรกระจับปองนะครับผมวุฒ donate ก็มีพวกไม้กอล์ฟไม้เบสบอล ราคาถูกมากนะครับผมนี่แพงอยู่คาตนะนะครับ <laughs> ใช่ครับแพงชิบหายนะครับแต่ใครมีตังก็ มึงเป็น god ได้เลยนะครับถ้าซื้อนะครับสายพวกนี้คุณแนะนำครับผมแนะนำให้ลองมาเล่นกันดูนะครับ นะเดี๋ยวก็จะเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วกูยังบั๊กอยู่เลยนะครับ ก็ติดต่อโปรโมทได้นะครับทุกช่องทางนะผมจะตั้งใจโปรโมทแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์แดกนะครับ โทษทีนะครับ เอ้ยมันกันผมนะ มันมีโล่นะครับและผมขอทิ้งท้ายเอาไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทับ AI ได้นะครับนี่ก็เคยเห็นไหมตอนที่ว่าผมทำอยู่ข้างหน้าเปิด story ที่ผมทำท่าแอคหีแอคเมนอะไรเมื่อกี้นะครับ มันเป็นท่าเยอะมากๆคือถ้าเราเป็นสายแบบไม่ค่อยมีไม้แต่อยากเล่นบทกับกลุ่มเพื่อนๆเรานะครับเราสามารถพิมพ์ทับ AI แล้วก็แอคหีแอคเมนกันได้ตาม step เลยนะครับ โอเค โอเคไม่มีเฮียแล้วครับโอเค นะครับ ก็คือว่าติดต่อโปรโมทได้นะครับเจอกัน